มาแล้วครับพี่น้องสวัสดีตอนเช้าๆนะครับวันนี้เรามานอนกันที่รีสอร์ทเพื่อที่จะมาชาร์จแบต ตอนนี้ก็ตื่นมาเจ็ดโมงกว่าเราจะเดินทางกันต่อแล้ว Good morning ผู้จัดการส่วนตัว
อ๋อสวัสดีค่ะสวัสดีตอนเช้าค่ะ
สวัสดีครับอ่ะ ของฝาก
ของฝากเอาไว้ข้างหลัง
ชาร์จแบตเต็มละ เต็มแต่เมื่อคืนมั้งตอนนี้ คือพลังงานเราเพียบอยู่ได้อีกห้าวันโดยไม่ต้องพักโรงแรมเดี๋ยวเราเปิดไฟดูก่อน นี่
อ่าสิบสามจุดเก้า
ถ้าชาร์จเต็มเนี่ยมันจะสิบสี่จุดเจ็ดแต่เมื่อกี้มันก็เต็มนะครับแต่เราเปิดไฟมันก็จะลดลงมาของปกติของเขาอย่างนี้แหละแต่ถ้าอย่างนี้ก็คืออยู่ได้สี่วันแหละแล้วก็พอใช้ไปวันหนึ่งข้างบนหลังคามันก็ชาร์จให้ต่อ
อืม
มันก็มันก็จะอยู่ได้อีกครึ่งวันแล้วอีกวันนึงมันก็อยู่ได้ประมาณห้าหกวันนะถ้าเปิดแอร์นะ แต่ถ้าไม่เปิดแอร์ก็อยู่ได้เป็นครึ่งเดือนด้วยนะครับ
ขนาดขนาดเราชาร์จจากบ้านมาแล้วก็อยู่ได้สี่วันนะ
สี่วันแล้วไม่มีแดดด้วยไง
ค่ะ
สี่วันที่เราเดินทางมานี่ไม่มีแดดถ้ามีแดดก็คงจะอยู่ได้อีกนานกว่านี้ ตอนนี้ฝนก็ตกของพี่น้อง <laughs> ตอนเช้าๆมาเอาอีกแล้วฝน ฝนมาอีกแล้ว
พายุเข้า
ฮะ
พายุเข้า
พายุเข้าแต่ว่าก็ไม่ใช่อุปสรรคของเรา จังหวัดนี้พายุเข้าเราก็ไปอีกจังหวัดหนึ่ง <laughs> ไปตอนเช้านี้ก็ตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัดแพร่เนาะนะครับกำลังจะมุ่งหน้าสู่จังหวัดอุตรดิตถ์ไปหากินทุเรียนดีกว่าไปหากินข้าว ไปภูทับเบิกไหม
ทุเรียนทุเรียนอุตรดิตถ์อร่อยนะ
อร่อยนะไปหากินข้าวกัน มีวัตถุดิบก็ในรถก็มีนะเดี๋ยวว่าอาจจะไปถ่ายในช่องครัวครัวลุงเด่นครับนะรถตู้นอนออนทัวร์กับครัวลุงเด่นครับไปแล้วยัง
ไปเลยค่ะ
ไปแล้วไปไป เดินทางกันต่อยาวๆครับพี่น้อง อาจจะไปนอนภูทับเบิกสักคืนนึงไปอุตรดิตถ์สักคืนนึงนะครับ ไปไปเลย โอ้วิวก็สวยอ่ะ ฝนมาแล้วฝนมาแล้ว
วิว วิวสวยมากจริงๆค่ะ เหมือนหลังบ้านเราเลยนะลุงเด่นนะ
อ่า
ถ้าพูดถึงอ่ะ เรา บรรยากาศ ตอนเช้าๆที่อำเภอแพร่นี่ฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนเลยนะลุงเด่น
เมื่อคืนเมื่อคืนพายุจะเข้า
ค่ะ
สองวัน เดี๋ยวเราก็หนีพายุกันดีกว่า
<laughs> เราจะหนีเขาพ้นหรือเปล่าเนี่ย
หนีหนีหนี สองวันมันตกแค่สองวันเดี๋ยวอีกถ้าอีกสองวันหลังจากอีกสองวันก็จะเป็นแบบทะเลหมอกแบบสวยๆก็อยู่กันสบายเลย
อ๋อ อืมเราอาจ
เธอจำทางเข้ามาได้ไหมเมื่อคืนนี้
เดี๋ยวเลี้ยวตรงนี้ไหม เลี้ยวขวา
โอ้สีแหลกเหมือนหลอกงอกแงกครับไปหากิน
ที่จริงเราตรงไปก็น่าจะถึงนะ
ก็เอากลับทางเดิมดีกว่ามันออกตรงสะพานลอยอะ
<laughs> อ่าเดี๋ยวตอนเช้าไปหากินอะไรแบบเบาๆไหม
อะไรอะแกงอ่อม
ไม่อ่ะ
ลาบขม เบาๆไง
อันนั้นมันเบาลุงเด่น
ผัดเผ็ดผัดชา
เอาเบาน้องฝ้ายบ้างเบาๆของน้องฝ้ายบ้างโอ้ไปได้ไหมเนี่ยไม่ได้ลุงเด่นระวังเสา
อะไรเดีย เขาไปได้แต่เขาไม่ไปเดี๋ยวเออได้ละได้ละเออโอเค
อืม ชิดมากอืม ทางมันเล็กนิดเดียวนะ ไปค่ะน้องฝ้ายจะพาไปกินอะไรที่แบบเบาๆสไตล์น้องฝ้ายบ้าง
กินอะไรอ่ะ
กินข้าวต้มกินโจ๊กอย่างนี้ดีไหม
มีไม่มีมั้ย กินเกาเหลาเลือดหมูงี้ได้อยู่เนาะ
เผื่อมีนะ อ่าจ้ะไป
มาขับรถออกจากปากซอยมาหน่อยครับนะเบาๆ กินข้าวเบาๆสักหน่อยนี่อะไรเนี่ย ลาบ ดีเจ ไป ไป เบาๆ เนี่ยลาบดีเจนี่ไหม
ใช่
ฮะ
ใช่ค่ะ
อะไรอ่ะ
เป็น เกาเหลาเลือดหมู
อ๋อเกาเหลาข้าวอาหารตามสั่งอะไรอย่างงี้นะกินง่ายๆเนาะเพราะเราจะเดินทางไกลครับเอาอะไรอีกอ่ะ
เอาขาตั้งกล้อง
ร้านอยู่ตรงไหนไม่รู้นะครับมากินเกาเหลากินก๋วยเตี๋ยวกินเบาๆกินโจ๊กกินอะไรก็ได้เธอข้าวซอยก็มีนะ
ใช่ค่ะเนี่ย
อืม ครับเกาเหลาเลือดหมูหนึ่ง ครับ ครับผม เธออะไร ผมมีเยอะแยะเลยข้าวหมูกรอบข้าวหมูแดงข้าวมันไก่
เอาเหมือนกันดีกว่าน่าจะ
ครับ ข้าวขาหมูก็ก็น่ากินนะมีคากิด้วย คากิชิ้นละหกสิบบาทเองไก่สับจานละร้อยหมูสับจานละร้อยคากิอร่อยนะ ร้านนี้มีแบบครบจริงๆเนาะ
มีทุกอย่างเลย
อ่า
ก๋วยเตี๋ยวขาหมูข้าวมันไก่
ข้าวผัดอาหารตามสั่ง
อาหารตามสั่ง
ข้าวขาหมูข้าวซอยไก่ ข้าวหมูแดงข้าวหมูกรอบ
น่ากินนะ
บะหมี่หมูแดงเย็นตาโฟเกี๊ยวหมูแดงเกี๊ยวหมูอู้ต้มเลือดหมู <laughs> ก็ครบเลย คือว่าร้านนี้
แต่วันนี้เรากินอ่า
อันนี้ตอนเช้าเรากินเบาๆหน่อย
ค่ะ ไม่ได้กินต้ม
เดี๋ยวเราจะเก็บท้องไว้กินทุเรียนอยู่ทุเรียนอุตรดิตถ์อร่อยนะ เดี๋ยวจะเก็บท้อง
อร่อยค่ะอร่อย
ไว้กิน ทุเรียนหน่อยเออมาแล้วเกาเหลา
โอ้
ว้าวว้าวนี่ตอนเช้ากินอย่างนี้ครับมันกินแล้วมันมีแรงดีอ่ะ มีหมูมีเครื่องใน เนี่ยสดอย่างนี้แหละกินปรุงพริกตามใจชอบนะครับ อืม ชิมดูหน่อยสิ
ตัวค่ะ อืมใช้ได้
เราก็คงไม่ได้กินนานนะครับไม่ได้ตั้งกล้องกินด้วยแหละให้ชิมชิมบรรยากาศการกินเฉยๆเดี๋ยวเราก็จะเดินทาง
อยากให้เห็นบรรยากาศดีกว่านะบรรยากาศการเดินทางของเราดีกว่านะ
อืม อืมครับ
โอ้น้องฝ้ายไม่ปรุงละน้องฝ้ายกินอย่างนี้แหละ
สด ไม่ปรุงเลยเหรอ
ลุงเด่นปรุงเลย
ต้องใส่พริกไทย พริกไทยเข้าไป มันต้องมาให้พอแล้ว ยิมกานี่แหละน้ำปลาหาตักน้ำส้มให้หน่อย ปลา
ต้มเยอะไหม
น้ำส้มเอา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 ผักเยอะเออนั่นแหละเอาพริกมันด้วยอย่างนั้นเนี่ยถูกใจ
เอาอีกไหม
อีกหนึ่ง หอมน้ำตาล ครึ่งช้อนชา แล้วก็ เนี่ยไม่เอาเยอะเนี่ยครึ่ง พอเออ พริกป่น เบาๆอะไรสินั่นแหละเบาๆนั่นแหละเออนั่นแหละเบาๆเออ <laughs> ไปนิดหนึ่งก็ได้นะพริกอะ
ไปกินเผ็ดเยอะ
เออเบาๆตอนเช้าเบาๆโอ้สดน้ำเข้าไปพี่น้องเอ้ยฟังเสียงนะฟังเสียงเอาก่อนนะครับ
มัน
อืมขาดเปรี้ยวนิดนึงได้ได้ขาดเปรี้ยวนิดนึง ได้ได้
เป็นไง มีแรงหรือยัง เบา
เบาเบา เบาๆแต่หยุดไม่ได้เผ็ด ข้าวก็หมด
ๆของนักไฟก็หมดค่ะโอ้ ครั้งแรกครั้งแรกไม่ใช่ครั้งแรก
ไม่หรอก
นานๆจะมีทีกิน แสดงว่าอร่อย
กินตอนเช้ากินอย่างนี้มันโล่งดีร้อนๆแล้วก็ได้กินผักได้กินข้าวแต่ก็ไม่หนักเกินเดี๋ยวเดินทางข้ามจังหวัดไปเจอเมนูอะไรเด็ดๆเราก็สามารถกินต่อได้ครับ อืม อ่า พระเจ้าจอร์จ มีโอเลี้ยงขายไหม
ไม่มีไม่มี
ไปงั้นเราไปนะข้าวอะไรทำไมต้องใช้เวลาไวมากเลยนะ คนอื่นเขายังไม่ทันได้สองคำของเราหมดจานแล้วอ่ะ
เขาพักก่อนเราเขายัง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 ไม่ได้
ฮะ เออ ไอเรานี่ ผมไม่รู้ผมเป็นคนที่กินข้าวไวตอนตอนเช้าอ่ะถ้าเป็นตอนเย็นนี่จะกินข้าวนานกว่าคนอื่นอีกนะ ตอนเช้านี่คือติด เมื่อก่อนเราก็เคยเป็นไปทำงานเป็นลูกน้องไปอะไรเขาเนี่ย เวลาช่วงกินข้าวมันก็เป็นช่วงพักเที่ยงของคนอื่นเขาเขาก็มาใช้บริการเราก็เลย
กินข้าวเร็ว
ผมก็เลยต้องกินไวก็เลยติดหน่อยแต่ว่าตอนตอนเย็นอ่ะผมก็กินนานกว่าคนอื่นอีกผมกินสี่ชั่วโมงอ่ะกินตั้งแต่ห้าโมงเย็นจนถึงสี่ทุ่มทุกวัน <laughs> ไปไปเดินทางกันต่อเลยครับไปนะครับกินข้าวเสร็จก็เลยตั้ง จี พี เอส จากจังหวัดแพร่จุดที่ผมอยู่นะครับไปภูทับเบิกก็ใช้เวลา อยู่สามชั่วโมงสี่สิบสองนาทีครับก็ไม่ไกลนะจะถึง ระยะเวลาก็เอ่อกี่กิโลนะสองร้อยยี่สิบเก้ากิโลนะครับถ้าเราออกตอนนี้เราจะถึงประมาณ สิบสองนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีครับก็ก็ไม่ไกลเกินนะก็ ไประดับความเร็วไม่ถึงร้อยเนี่ยแปดเก้าสิบอะไรเงี้ยก็จะถึง ประมาณ สิบสองนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีเองครับมาไปภูทับเบิกนะครับคืนนี้อาจจะได้นอนภูทับเบิกแต่ว่าเส้นทางการเดินทางของเราเนี่ยระหว่างเส้นทางก็มีอะไรเราก็จะเก็บ บรรยากาศให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับคืนนี้อาจจะเป็นครั้งแรกของผมที่ได้ไปนอน ต้องขอบคุณอาจารย์จากโรงเรียน อุตรดิตถ์สุโขทัยลำปางนะเลี้ยวไปอุตรดิตถ์กันครับ
เลี้ยวซ้ายนี่ใช่ไหมคะลุงเด่น
เดี๋ยวนี่แหละเดี๋ยวไปอุตรดิตถ์โอ้แดดมาแล้วเนาะ
มาแต่ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่
พายุจะน่าจะหมด วันนี้หรือพรุ่งนี้แหละ
ฟ้าใส
เดี๋ยวไปกินทุเรียนกันดีกว่า และกินกาแฟกันไหม
ถึงไหนแล้วคะลุงเด่นเนี่ย
กินกินกาแฟทำเองไงเป็นกินโอเลี้ยง
อ๋อค่ะ
มีมีเครื่องมีเครื่องดริฟมาอยู่ดริฟ
โอ้ วันนี้
ก็เลยมีคนดริฟกับเอ้ยมีมีกาแฟสด เกรดดีๆแล้วเราอยู่หลังรถพี่อ่ะเดี๋ยว
ค่ะ
แวะดริฟกาแฟกันก่อนเพราะว่า เหมือนจะง่วงๆหน่อย กินข้าวมาแล้ว
โอ้วันนี้เราเอาพ่อค้าขายกาแฟมาด้วย
อ่าวันนี้เราจะเปิดรถตู้ กาแฟสดฟรีนะ
เออ
มีเยอะใครจะใครอยากชิม เอาแก้วมาเดี๋ยวผมชงให้
อะไรอะไรอะไร
เปิดเปิดท้าย
อ่าตอนนี้
นี่นี่ จุดพักรถเขาพลึงจังหวัดอุตรดิตถ์นี่ถึงอุตรดิตถ์แล้วครับพี่น้อง เมืองพญาพิชัยดาบหัก
อืม
เดี๋ยวหรือว่าถ้ามันมีกาแฟสดหรือว่ามีให้ก็อุดหนุนเขาแต่ถ้าไม่มีเราจะทำกินเอง มีไหมลองดูดิ เขาจะขายลาบขายเหล้าขายอะไรตรงนี้
มีไหมคะ ข้างในใช่ไหมคะอ่า
เดี๋ยวนะ กาแฟมันมีแต่กาแฟสดอ่ะ โอ้ยไปแจกฟรีไม่ได้หรอกเดี๋ยวเขาเขาขายอยู่เนี่ย เขาขายกาแฟสด เขาขายมีลาบ มีก้อยกุ้งนางเขาพึงกาแฟสดมีห้องน้ำห้องท่ามีลอตเตอรี่มียาแก้ปวด
ค่ะ ค่ะ เป็นเป็นที่พักเนาะจุดพักรถเนาะลุงเด่นเนาะแถวนี้เนาะ
อ่า แต่เราไม่กินอะไรเราก็จะ ดริฟเอง
บรรยากาศดีค่ะนี่วิวก็สวยด้วยนี่
ห้องน้ำอยู่ข้างล่างแล้วก็วิวตัวนั้นสวยวิวเขาพลึงใครจะไม่แวะ
ค่ะ
ไปหาจอดรถไหนเนี่ยแบบมันไม่รบกวนคนอื่นอ่ะ
แต่อย่าไปจอดใกล้ร้านกาแฟนะ
อ่าใช่ใช่
เขาจะได้ <laughs> ทำไมไม่มาซื้อ
คือ ผมจะไม่กินกาแฟผมจะกินโอเลี้ยงแต่ว่าจะใช้เครื่องดริฟดริฟโอเลี้ยงเคยเห็นไหมอ่า
ค่ะ
คือก็แปลกนะจริงๆเป็นคนชอบกินกาแฟครับแต่ว่ากินแล้ว ตอนเย็นเปลืองน้ำมะตูมอ่ะ หมดน้ำมะตูมไปสองไปสามขวดยังไม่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 หลับอ่ะ
<laughs> แฟนเราว่าเห็นความคิดความตัวหรือเปล่า
เดี๋ยวเขาจะ
ตรงนั้นได้ไหมตรงนั้นได้ไหมลุงเด่นแหม
นะ ตรงไหน
ตรงนั้นแหละนี่ นี่
เธอจะกินนอกผู้บาทนั่นเลยเหรอ
แมน
เธอจะได้เห็นวิวเลยงั้นน่ะนี่ถอยตูนเขานี่เหรอ
ไปตรงไหนดีตรงนี้ไหมง่ะ
แล้วรถเก๋งนี่เขาก็จี้ตูดเราเลยกันนะให้เขาไปก่อนเขาจะไปไหนไม่รู้เขา
อ่า เขาจะออกไปแล้วไง
เดี๋ยวเราจะวนไปอีกรอบหนึ่ง
มาเลยถอยมาเลย เดินหน้าหน่อยนะ ไม่ตรง อ่าถอยมาถอยมา โอเค กลับล้อเลย มาเลยตรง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 
มาแล้วจ้าพี่น้องครัวลุงเด่นกาแฟสดมาแล้วจ้า
อีกพอแล้ว
ครัวลุงเด่นกาแฟสด
<laughs> อันดับแรกเก็บที่ตากผ้ากันนะ
อ่า แล้วนอกรถแคมปิ้งเรานอกจากนี้เราก็ยังเป็นที่ตากเสื้อผ้าได้ด้วยนะครับพี่น้องนี่อันนี้ขายเสื้อผ้ามือสองด้วยครับ เออพอดีพี่
ตอนนั้นไปหาพี่เคนพี่เคนขำใหญ่เลย <laughs> อันนี้จะไปขายเสื้อผ้ามือสองกันเหรอ
แห้งหมดหรือยัง
เอาเหลือกางเกงค่ะพี่เคน
เออ เมื่อเมื่อคืนเราไม่ได้เปิดแอร์ถ้าช่วงไหนอันนี้เราก็เปิดแอร์แล้วคอยร้อนมันก็เป่าให้เราครับนี่เราจะมากินกาแฟสดกันตรงนี้เลยพี่น้องนี่ นี่ดริฟกาแฟกันตรงนี้เลย กาแฟสดออกมาเยอะมาก จะเอาแบบไหนอุ้ย อะไรเนี่ย นี่ เครื่องดริฟกาแฟ แก๊สกระป๋อง เปิดท้ายขายกาแฟได้เลย นี่มีชาด้วย เพราะพี่ไม่ได้มีโอเลี้ยงนี่หว่ะนี่กาแฟสด กินกาแฟสด
มาค่ะ
หรือว่าเธอจะกินกาแฟสดไหม หรือว่าเธอจะกินกาแฟซอง กาแฟดอยภูหมื่นนี่หอมมากเลยเนี่ยอันอันดริฟเรียบร้อยแล้วเป็นกาแฟสด
ไม่ค่อยเชื่อใจหรือว่าไม่ค่อยเชื่อใจคนขายกาแฟเท่าไหร่
เห็นไปซื้อกินแต่อะไรนะ อเมริกาโน่
ค่ะ
ก็กาแฟต้มเฉยๆของเขาเราเนี่ยของเราเกรดดีกว่าอีกไม่กินไปกินที่ร้านสะดวกอันนั้นแก้วหกเจ็ดสิบ อันนี้ของแท้เลยเนี่ยเมื่อกี้ลืมไปว่าเอาน้ำ น้ำเย็นหมดแล้วใส่น้ำร้อนหน่อยจะได้กินไวดีนะ มันร้อนนะครับ
ร้อนสิ
เอาแบบดิบดิบแบบ สามล้อยกล้ออย่างนี้นะฮะนี่ไม่ต้องยกล้อเลยนี่
เอายังไง ไหนลองดูสิ
อืมลอง
อันนี้ของอะไรเนี่ยกาแฟเนี่ยหอมเนาะ
กาแฟปูหมื่น
กาแฟปรุงมือ
กาแฟจากดอยผาฮีครับ
อ๋อ
ไม่ใช่ผาฮี ปูหมื่นจากดอยไหนเนี่ย
ที่ลุงเด่นไปกับไอ้พี่แน่เหรอใช่ไหมหรือว่า
น่าจะซื้อมาหลายที่ ไม่คนไม่ชอบไม่ค่อยกินกาแฟแต่ว่า
ชอบซื้อ
บางทีเขาก็ให้มาป่ะ โอ้พี่กาแฟผมอร่อยนะครับ โอ้ เอฟ ซี โรงเรียนเราให้มาก็มี เราต้องใจเย็นๆเขาเขามีเครื่องกดเขามีเครื่องกดนี่เรากินเอง
โอ้โห
มันจะรสชาติดีกว่าที่อื่นหน่อย นี่แหละมันเป็นความอร่อยแบบ มีแก้วเดียวในโลกไง
<laughs>
อะไรเงี้ย
เรียกใครใช่คะ
นี่นี่เขาเดี๋ยวเขาอย่างนี้นี่เออของแท้
<laughs>
อันนี้ใส่ไปก็เดือดเลยนะ พอเราเอาน้ำร้อนใส่ เดี๋ยวก็เล่นกันร้อนซะเกินเกิน ถ้ากินอันนี้เราจะกินทุเรียนได้ไหมเนี่ย
ไม่รู้
ต่อแต่นี้จะเล่าถึงอาหารอร่อยไม่เกินหนึ่งนาที เพราะน้ำเราเดือดไปแล้วเดี๋ยวรอมันฟูมานะ มันอยากทำงานมากแล้วแหละเครื่องนี้มาแล้วนะระวังมันพุ่งนะ
ไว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 
ออกมาหรือยัง
ออกมาแล้วค่ะ เนี่ยปุดปุดปุด
ดูดูไหมดูไหมฝามันฝืดหน่อย แต่ตอนสุดท้ายมันจะมันจะพวดนะถ้ามันหมดอ่ะ พวดทำมันเนาะเอาละเอาละเอาละ อีกาแท้
โอ้โห
นี่โอ้โห โอ้โห
อ่า มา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 
ตอนเช้าเช้านะครับพี่น้องดู ดูครีมดูนี่มันโอ้โหกิน ดู
โอ้โหเช็ค
มามากินชาชักกันครับพี่น้อง
ชัก <laughs> กลัวได้ชักจริงๆเหรอ
ชาชัก เคยเนี่ยชาชักอ่ะ อืม
อืม
ไม่ต้องดื่มกาแฟแค่ได้กินเนี่ย
ก็เมาละ ลุงเดชอ่ะเออ
โอ้ย
ชักเลย
สั่นเลยอ่ะ ได้กลิ่นกาแฟแล้วสั่นเลยเธอ
<laughs>
โอ้ย จิบจิบจิบ
ลวกลิ้น เป็นไงล่ะ ชักเลยทีนี้ไปไหนไม่ได้เลย
หอมเบียร์ที่กระป๋อง กินเยอะกินเยอะมันต้องแก้ด้วยนี่โอ้หอมมากเลย อือหือ ไปไปกินกินเดี๋ยวไปดูนั่นดีกว่า ไปดูทะเลหมอกไปกินดูทะเลหมอกดีกว่า
ค่ะ
เอาคนละแก้วเนาะมากพี่น้องดูนะ
วิวสวยมาก
ไปนั่งกินกาแฟสดได้นะครับนี่โฆษณาให้เขาเลยครับนี่อ่าก็ไปดูวิวถนนกาแฟหลักสิบครับแต่วิวหลักล้านห้องน้ำห้องท่าก็สะอาดสะอ้านดีครับก็มีจุดชมวิว ลงดอยไปก็เป็นเข้าสู่เขตจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับขึ้นชื่อเรื่องของลางสาดอ่าลองกองแล้วก็ ทุเรียนนะครับทุเรียนอุตรดิตถ์อร่อยมาก ว้าว
เย็นดีอ่ะ เย็นนะ
ไม่ได้ไปเข้าห้องน้ำเลย แค่แค่ขี้มูกนิดเดียวเอง กิน
ข้อแข็ง
พูดเล่นเฉยๆกินลองชิมดู เนี่ยแล้วก็ถ้าไปกินแบบ อะไรนะ
มันต้องกลิ่นเหมือนโอเลี้ยงลุงเด่น
ครับ แค่เป็นแบบคาปูชิโน่ชิโน่เป็นอะไรต้องมีฟองครีมมีอะไรอย่างเงี้ยก็ว่าไปอย่างอันนี้ไปร้านกาแฟดังๆไปสั่งอเมริกาโน่เขาก็ต้มอย่างเงี้ยเธอเขาเอาน้ำแข็งใส่เธอก็เทใส่น้ำแข็งใส่ไม่ใส่น้ำเว้ยก็กาแฟไง
เออทำไมมันเปรี้ยว จริงเหรอกาแฟ
แฟนสดมันต้องเปรี้ยวหน่อยสิ
เปรี้ยวเหรอ
เปรี้ยวนิดนึงไง
ไม่ใช่กาแฟที่มันเสียแล้วนะ
เอาไม่รู้เรื่องกาแฟอีกแล้วทำอยากเป็นอยากกินกาแฟร้านดัง
โอ้โห
ทางอีกกว่าจะถึงภูทับเบิกนานนะเนี่ยตอนนี้ยังอยู่อุตรดิตถ์อยู่เลยเนี่ย
เปรี้ยวเกิน
สวัสดี
เขาก็ไม่เปรี้ยวขนาดนี้
สวัสดีพกหมูจากรถมาให้ หมา ไปไปเดี๋ยวเราจะเดินทางกันนะครับพี่น้องกินกาแฟกินกาแฟกันแป๊บหนึ่งนั่งดูบรรยากาศแป๊บหนึ่ง ป้าบัตตามสั่งลาบขมมะแขวนแป้สูตรดั้งเดิมส้มตำลาวลาบขมโอ้ลูกค้าเต็มร้านเลยพี่น้องนั่นนะวิวสวยด้วยเดี๋ยวขากลับมาจาก ไปเที่ยวมาจะแวะมาชิมแวะมารีวิวให้นะครับร้านเนี้ยน่าน่ามาเจอน่าไปกินดูดิ ลาบขมมะแขวนสูตรดั้งเดิมนะลูกค้าเต็มในร้านเลยนะโอ้ เนาะขากลับมาแล้วมาแวะกินลาบได้ไหมเนาะ
ได้ได้
อืมขากลับมาแวะมากินลาบครับตอนนี้ไปเที่ยวก่อนดีกว่า เพิ่งกินเนื้อไป ไป เดินทางกันต่อเลยครับพี่น้อง กาแฟดีดแล้วพี่น้องที่นี่ ตุ๊บตุ๊บตุ๊บของดีเมือง เดี๋ยวเดี๋ยวเดือนหน้านี่เขาจะมีนี่นะ เทศกาลลองกองเฮ้ยลางสาดมาจังหวัดนี้ต้องกินลางสาดมันจะมีลองกองกับลางสาดแต่ลางสาดเนี่ย เออเป็นเป็นของดีถึงที่เนี่ยเดือนหน้าเขามีเขามี เทศกาลลางสาด ไป
โอ้โห
ไปกินลางสาด
ร้องแบบ
แต่ว่ามันคิดคิดไปคิดมาทุเรียน ทุเรียนกินกาแฟมาเยอะแล้วมันกินไปกินทุเรียนแล้วมันร้อนในอ่ะ ไปไปดูลางสาดกันดีกว่า มีทุเรียนนี่ด้วย มีทุเรียนหลงลับแลด้วย ขออนุญาตถ่ายคลิปหน่อยนะครับ ลางสาดโลตัวไหนครับ
ลางสาดโลละห้าสิบค่ะ
โลห้าสิบถ้าลองกองแล้วครับ
ลองกองมีห้าสิบเจ็ดสิบค่ะ
เออ ลองสอนลางสาดในราคาดีกว่าลองกองเนาะ
เจ้าปีนี้มันเอากอนอันนี้เอากอนชุดแรกมัน
อ๋อมันเลยแปลงหน่อย
เจ้า
อ๋อ
เดี๋ยวถ้าออกหลายๆกันราคาน่าจะลดลงละ
ครับครับ
กินได้นะเจ้าหวานๆเลย
อ่าแม่ค้าลองแกะให้ดูสักลูกทั่วกินลางกองหรือกินลางสาด
แกะของมือเพื่อน
เดี๋ยวมือจะเปื้อนลางลางสาดลักษณะของลองลางสาดนี่คือเขาจะมียางเยอะกว่าลองกอง
แต่ถ้าปอก ถูกถูกวิธีมันไม่มียางนะเนี่ย ทำแบบนี้ไม่มียาง
อืมนี่ครับเนี่ยแล้วแล้วรสชาติของอธิบายให้ผมฟังนิดนึงว่าลางสาดกับลองกองรสชาติมันแตกต่างกันยังไงครับ
แตกต่างกันจะได้ลังสาดมันจะหวานคนเป็นเบาหวานกินได้เลยลังสาดนะ
อ๋อมันหวานแต่เป็นเบาหวานกินได้
ใช่
ครับ
มันไม่หวานจัดอะไม่เหมือนลองกองถ้าลองกองน้ำตาลขึ้นเลยพี่
อ๋อ เอออ่ะเธอเธอแกะดูดิ
ลองลองได้อันนี้ลองกอง
ลองกองกินประจำอยู่ลางสาดก็กินเอาอย่างละโลแล้วกันอะ
ค่ะ
โลโลเท่าห้าสิบเหมือนกันเนาะ
ค่ะถ้าเป็นฟองจะโลละเจ็ดสิบค่ะ
ครับ นี่คือลางสาด
คนเป็นเบาหวานกินได้เลยเนี่ย
คนเป็นเบาหวานกินได้ นี่เนื้อจะฉ่ำๆอย่างเงี้ย
ดีตรงลังสาดมันจะดีตรง
หวานอมเปรี้ยวแต่กลิ่นก็คนละอย่างกับลองกองนะกลิ่นเขาจะ ให้ชิมลองกอง อันนี้ลองลองกองบ้านเฮาก่อนครับหรือลองกอง
บ้านเฮาสปี
อันนี้ก็เป็นลองกองที่อุตรดิตถ์นะครับไม่ใช่ลองกองมาจากใต้นะ
เขาจะมี <coughs> เทศกาล
สดจากสวนเลย
อืม
ประกวดลองกองอยู่นี่
อืมหวานมากหวานเจี๊ยบเลย
ใช่ ลงมาบอกฟังสักอย่างได้ก่อน ยายสวยเยอะ
อันนี้รสอะไรครับนี่
อันไหน
นี่
ลงจะโลละห้าร้อยปี
อันนี้โลห้าร้อย
มีสุกพร้อมทานนะคะ สุกพร้อมทานเลย
โอ้โหนี่นะ
สุกก็มีดิบก็มีรับประกัน
หลงลับแลครับพี่น้องนี่กิโลห้าร้อยบาท
อันนี้จะเป็นปลายละปลายละปลายของหลงแล้วพี่
ถ้าถ้าถ้าปัจจุบันมันลดเลยครับ
มันจะประมาณสามสี่ร้อยเหมือนกัน สี่ร้อย
อ๋อถ้าหน้าป่ายมันยิ่งแพงกว่าอีก
เจ้ามันเหลือน้อยมันจะหมดละปี
อืม
ลองรออีกทีคือปีหน้า
นี่ผมลองชั่งเฉยๆนะ
ได้เจ้า
ชั่งเฉยๆ
ห้าร้อยอ่ะ
ห้าร้อยกว่า
มันเป็นราชาของที่นี่พี่
โอ้มันเป็นราชาของที่นี่
เธออย่าไปทำมันตกนะ
ห้าร้อยกว่าอื
ถือดีๆนะ
ห้าร้อย
มเป็นไงยังยังไม่กินเนาะ
มีสุกค่ะพี่สุกจะเป็นสามลูกข้างหน้า
อืม อืม ของนี่นะให้ดูหน่อยเผื่อเพื่อนๆมาเที่ยวกันไงเขาอยากมาอยากจะมาชิมก็มาชิมได้ครับนี่
ได้ได้ดู จ้า
นี
อันนี้ก็น่าจะพันหนึ่งมั้งเขาตั้งอยู่กันนะ
่
ยังไม่ถึงน่าจะไม่ถึงสองโลนะ
โลครึ่ง
โลโลสี่
โลโลสี่
โลสี่ก็
นี่
หนึ่งจุดห้าไปได้ขอ เจ็ดร้อยนี่เจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยน้องเจ็ดร้อย มันจะมันจะมันจะหมดฤดูของเขาแล้วแล้วก็จะรอชิมอีกทีก็คือปีหน้า
ค่ะ แล้วมันก็จะอร่อยใช่ไหม
จ้า อร่อยค่ะอร่อยค่ะ
อ่า
มันเนื้อจะละเอียดไม่เป็นเส้น ถ้าเป็นหมอนมันจะเนื้อเป็นเส้นเนาะ
ถ้าเหมาหมดนี่ก็ประมาณสามพันเนาะ สองพัน
น่าจะ
ประมาณ
สาม
เอาไปฝากได้นะ
เป็นของฝากได้ค่ะ
ของใส่ให้สวยๆงาม
อ๋อมีกล่องมีของฝากให้ด้วยโอ้ผมมาซื้อกินก่อนเถอะมันเป็นราคานี้นี่ยังไม่ต้องฝาก
ค่ะ
ราคานี้นี่ซื้อกินก่อนอันนี้เท่าไหร่ครับ
อันนี้ร้อยหนึ่งค่ะพี่
ร้อยหนึ่งเนาะ เอากินกินลองกินลังสาไปก่อนเถอะเธอกินมาทั้งปีแล้วไอ้ทุเรียนหมอนทองก็พอละของเรานี่
มันจะอร่อยกว่าหมอนทองค่ะ
ครับ เคยมีเคยมีเพื่อนๆเขาเคยมีพี่เขาส่งไปให้เราเนาะแต่ตอนนั้นเราไม่อยู่
ค่ะ
เออผมไม่อยู่เดี๋ยวน้องฝ้ายอยู่
น้องฝ้ายกับยายทานได้กินอร่อยมาก
อ่า
จับไก่ได้ละขน
อ๋อ
โอ้
<laughs>
ไก่ ไก่บ่มีหาง
โอ้ยหางหายอ่ะ <laughs>
เฮ้ยดูนะ
เอ็นดูแต่
เดี๋ยวเธอก็ไม่ซูมให้กล้องเห็นแล้วเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแม่แม่ครับขอดูเลยนะ ไหนไหน ไหนแม่ครับแม่ครับ ไหน
เจ้านั่นมันติดขามันติดแข่งมันท่านน่ะ
โอ้ อะไรไม่รู้ติดอะไรไม่รู้ติดติดขาเขา
ติดขานั่นน่ะ
เออเขาจะช่วย
เออจะช่วยมันน่ะ
เป็นมาหางหายหางรุดเนี่ย
ไอ้รู้ใจไรป้าป้ามานี่ลงมา
ตัก
ไก่เรานี่แหละ
จ้า
ไก่เราได้เลย
สงสารมัน
เออ
แข้งมันเดินไม่ถนัดนะ
ครับ
กลายเป็นอันนี้ไปยะ
ออกมาทั้งพวงเลย เออออกมาทั้งพวงเลย ออกไปแล้วนะครับขอบคุณครับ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 จ้าจ้าจ้า <laughs> สงสารไก่ไม่มันมันออกเป็นพวงงั้นได้ยังไงอะ
เขาก็น่าจะดึงแล้วมันก็น่าจะดีดตัวแรงไง
แล้วเมื่อกี้พี่ลองดูสังเกตดูที่ที่ที่ขนที่ ที่มันหลุดออกไปอะที่หางไก่ที่มันหลุดออกไปเลือดกระซิบเต็มเลยอยู่
ถอนถอนขนแบบนี่เลยนะ
<laughs> อะไรไม่มีให้เห็นก็ได้เห็นหมดเนาะเดินเดินการเดินทางของเรานี่เนาะ เดี๋ยวก็ได้ลังสาดได้ลองกองอย่างละกิโลครับ
แต่ว่าโอ้เนาะคนเบาหวานต้องกินไอ้นี่ลงต้องเยอะนะ
แต่ไอ้ลังสาดนี่พี่ก็ชอบกินนะแต่มันอาจจะมียางนิดนึง
ยางเยอะอะ
แต่เขาต้องมีวิธีแกะคือบีบเอาแบบเมื่อกี้แต่มันจะหอมครับมันจะหอมคนละอย่าง แล้วก็เป็นลังสาดของที่นี่ลองกองก็ที่นี่เดือนหน้าเขาจะมี เทศกาลลังสาดหวานกับลองกองครับนะมีศิลปินมีนักร้องนักแสดงมามาเพียบเลยนะครับ
ลุงเด่นไม่มาเหรอ
ก็ ครับเข้าสู่เขตอุตรดิตถ์แดนฝันสวรรค์บนดินครับพี่น้องอนุสาวรีย์พญาพิชัยดาบหักครับภูสอยดาวครับที่เที่ยวเยอะที่นี่ นะแล้วก็จะเดินทางกันยาวๆนะครับคลิปนี้ก็ยาวพอสมควรเราก็จะ ตั้งหน้าตั้งตาข่าวว่าตอนนี้เวลาประมาณพี่น้องเก้านาฬิกาโอ้ยทำไมมันฝุ่นเยอะขนาดนี้ กล้องนี่มันซูมดีเนาะมันเห็นฝุ่นดีจังเลย เช็ดๆหน่อยกัน เก้านาฬิกากว่าก็จะถึงนู่นประมาณสัก บ่ายโมงครับภูทับเบิกเราจะขับรถกันยาวๆนะครับพี่น้องก็ ใครชอบคลิปนี้ก็เป็นกำลังใจให้เราสองคนนะครับเดินทางกันต่อไป ทุเรียนเมื่อกี้ก็อยากกินอยู่นะ
ห้าร้อยอ่ะ
แต่ก็ <laughs> ลูกนั้นเจ็ดร้อยกว่า
แล้วที่พี่เขาส่งไปให้น่าจะเป็นพันสองพันแล้วมั้งเรื่องนั้นอ่ะ
เคยมี เอฟ ซี ส่งไปให้เรานะครับแต่ผมไม่ได้อยู่แต่น้องฝ้ายได้กินน้องฝ้ายก็อร่อยใช่ไหม
ค่ะขอบคุณมากๆนะคะ ค่ะอร่อยมากยายทันบอกว่าโอ้ไปซื้อต้นมาปลูกดีไหมเนี่ยมันเนื้อมันละเอียดละมุน
อ่า
แบบเหมือนเนื้อไอศครีมเลยค่ะ
อ่าแต่ผมก็เคยผมก็เคยเคยซื้อกินนี่ตอนนั้นมันตอนนั้นโลสองร้อยกว่าเคยซื้อกินอยู่ แต่ตอนนี้มันแบบมันใกล้จะหมดฤดูกาลเนาะมันแบบ
ห้าร้อย
อ่าห้าร้อยเขาบอก
ลูกแค่เนี้ยเจ็ดร้อย
เขาบอกซื้อฝากบอกพี่ซื้อกินเถอะ
ซื้อกินก็ยัง
กิโลเออซื้อกินยังไม่กล้าเลยเนี่ยถ้ามาซื้อฝากอีกตายละ
หมอนทองไปก่อนแล้วกัน
อ่าหมอนทองแล้วกัน
ร้อยกว่าบาท
อืมกินหมอนทองได้อยู่ห้าร้อยสี่สิบอะไรอย่างเงี้ยร้อยยี่สิบอย่างเงี้ย มันไอ้ไอ้นี่คนไปเออเดี๋ยวพี่อยากกินหมอนทองว่ะ เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามีก็ซื้อซื้อหน่อยลูกเล็กๆก็ได้
จ้ะ
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะหมดฤดูแล้วนะ คิดถึงเราก็เราก็หลับตาว่ามันเป็นอะไรนะพันอะไรเมื่อกี้
จะไม่มีกินแล้ว อ่าขนาดใดลงเหรอ
เออพันว่ามันเป็นหลงลับแลแล้วกันอืม เราก็หลับตาเอาแล้วกันมันก็อร่อยเหมือนกันแหละ
จินตนาการเลยแล้วกันนะ
เออ
โอเคค่ะคลิปนี้ก็ยาวแล้วนะคะ
ไปไปไปละไปละเออไปละเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับลุงเด่นกับผู้จัดการส่วนตัวขอตัวไปก่อนนะครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กับกดแชร์เป็นกำลังใจให้เราสองคนในการเดินทางนะครับพี่น้อง
ค่ะ ขอบคุณกำลังใจ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะไปแล้ว
ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปดูทะเลหมอกกันที่ภูทับเบิกนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ลุงเด่นกับผู้จัดการส่วนตัวขอตัวไปแล้วครับพี่น้องบ๊ายบาย
ค่ะ บา
บายไปแล้ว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 ขับรถกันยาวๆเลยครับอ่า
ย
ปูนปูน ชึกชักชึกชักสถานีเด่นชัยเชียงรายแล้วไงเขาจะทำรถไฟแล้ว